คลิปนี้เรามาดูอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะครับอำเภอแม่พริก เป็นชายแดนติดต่อระหว่าง เป็นชายแดนติดต่อระหว่าง แม่พริกนี่เป็นชายแดนติดต่อระหว่าง ตากกับลำปางอำเภอแม่พริกก็ห่างจาก อำเภอเมืองลำปางก็100 กว่ากิโลเมตรนะครับ เป็นอำเภอเล็กเป็นทางผ่านนะครับ นี่บ้านวังสำราญ ก็สองข้างทางก็เป็นป่านะครับมีป่าสักบ้าง ป่าธรรมชาติบ้างนะครับก็มาวันนี้ก็ ฝนชุ่มฉ่ำเลยครับแม่พริก ชุมชนก็อยู่ด้านขวามือนะครับเข้าไปข้างใน ขี่มาก็จะคิดว่าไม่มีชุมชนนะครับมีครับแต่ว่า จะไม่ติดถนนน่าจะติดลำน้ำนะครับ นี่ครับ อำเภอแม่พริกเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้นะครับขับ รถมาอาจจะขับผ่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ชมครับก็ภาพอาจจะไม่ใสเพราะว่า วันนี้ฤดูฝนพอดีฝน ตกมาตลอดทาง สถานีตำรวจอำเภอแม่พริกนะครับ แล้วก็อำเภอตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอแม่พริกตัวที่ว่าการอำเภอนะครับตัวนี้ บ้านน้ำดิบ ข้างหน้านี่ก็เป็น ด่านนะครับอันนี้ก็คือตัว โรงพยาบาลอำเภอแม่พริกนะครับ ซ้ายเข้าไปก็เป็นชุมชนนะครับอำเภอแม่พริกเป็นอำเภอเล็กๆครับ เป็นทางผ่าน โรงพยาบาลแม่พริก ที่เราช้าเพราะข้างหน้ามีด่านตรวจ ของแม่พริก ขวามันเป็นทางเข้าตัวตลาดนะครับ เส้น 1102 เข้าไปเป็นตัวตลาดนะครับ เนี่ยครับก็เห็นครับข้างในนะครับ ก็น่าเป็นด่านแม่พริกนะครับ พอพ้นด่านมาก็ จะไม่ค่อยมีบ้านเรือนเท่าไหร่นะครับบ้านเรือนจะเข้าไปทางเมื่อกี้ครับ ก็สังเกตว่าอำเภอแม่พริกส่วนใหญ่เป็นป่านะครับ เป็นป่าแล้วก็ เขตชุมชนจะเป็นทำนาติดแม่น้ำนะครับ ห่างจากตากประมาณ 70 กิโลอำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง โชคดีมากนะครับที่เราเจอฝนนะครับที่แม่พริกปกติแถวนี้ก็เป็น จุดแห้งแล้งของลำปาง กำลังขยายจะทำหลายทางนะครับ บ้านแม่ตังหนึ่งนะ ส่วนใหญ่บ้านจะไม่ติดถนนนะครับแม่พริกเนี่ยจะอยู่ข้างใน ขี่มานึกว่าไม่มีหมู่บ้านจริงๆมีนะครับ ขี่มาเรื่อยๆนะครับเราจะมาดูชายแดนระหว่าง จังหวัดตากและลำปางที่อำเภอแม่พริก ด้านหน้าภูเขาด้านหน้านี่แหละครับ จริงๆครับข้างหน้าติดตากมากกว่าลำปางนะครับ ลำปางประมาณ120โลครับตาก60กว่ากิโลเอง อันนี้ก็อยู่จังหวัดลำปางนะครับ เห็นนี่คือ จังหวัดลำปางบ้านแม่เชียงราย จุดตัดระหว่าง ตากลำปางคือบ้านแม่เชียงราย แต่อยู่ลำปางนะครับอาจจะงงนะครับ บ้านแม่เชียงราย เป็นของจังหวัดลำปางติดกับตาก นี่อยู่อำเภอแม่พริกลำปางนะครับ บ้านแม่เชียงราย นี่ครับข้างหน้านะครับรอยต่อระหว่าง ตากกับลำปาง บ้านแม่เชียงรายครับห่างจากตาก60 กิโลเมตรนะครับ บ้านแม่เชียงรายอันนี้ จังหวัดตากแล้วครับนี่ป้ายนี่ สำหรับอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางก็จบ เพียงแค่นี้นะครับ